สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ห้ากุมภาพันธ์
อากาศดีมากสี่องศาแต่ดีมาก
อากาศดีมาก เย็น
เย็นสบาย
วันนี้เรายังอยู่ที่ย่านอาซากุสะ
วันเราจะอยู่อาซากุสะพักอาซากุสะสองวัน
วันนี้เรามีโปรแกรมจะไปไหนกันบ้างครับที่รัก
อันดับแรกเราจะไปกิน อ่าไม่ใช่ไปวัดเซนโซจิ
ทุกเช้าเราต้อง
เราต้องชาร์จ
หากาแฟกินก่อน
ประเด็นคือยังไม่ได้เปิด
ตอนนี้เรายังไม่ได้เรายังไม่มีแพลนนะครับสำหรับวันนี้
จี พี เอส ใครบอก
แต่ที่แต่ที่เราจะไปแน่ๆก็คือวัด
เซนโซจิ
อ่าวัดเซนสุจิของวัดอาซาสุกะ
แล้วก็ไปหากาแฟกิน
แล้วก็ น่าจะไปหา น่าจะไปหลายที่อยู่แต่เราลองดูจุดเที่ยวของย่านอาซากุสะก่อนเนาะว่าเราจะไปตรงไหนดี แล้วก็ คนญี่ปุ่นน่ารักมากเลย
เปิด จี พี เอส นี่
เดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวลองลองเดินเล่นไปก่อน ว่าแถวอาซากุสะนี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศให้รอบๆพร้อมหรือยังตอนนี้เวลาที่ญี่ปุ่นก็ประมาณสิบโมงสิบนาที ถ้าในประเทศไทยก็ประมาณแปดโมงสิบนาที ถึงว่าไลน์ไม่แจ้งเตือน
จี พีเอส ทำไมอ่ะ
เพราะว่าที่นู่นเพิ่งสองเพิ่งสองสองโมงเอง
แปดโมงเช้า
เออแปดโมงเช้าเอง
เอาโทรศัพท์มาจะเปิดจี
ผมก็ตกใจทำไมไลน์ทำงานไลน์ไลน์ไม่แจ้งเตือนทำงาน
พี เอส
เพราะว่าผมลาพักผ่อนมากับแฟนด้วยไงนึกว่าญี่ปุ่นเล่นไลน์ไม่ได้แล้ว แต่ที่ไปศึกษาข้อมูลมา ส่วนมากไลน์ญี่ปุ่นอ่ะจะใช้ไลน์ในการแจ้งเตือนแบบแจ้งเตือนภัยอะครับว่าเขาก็น่าจะไม่ค่อยใช้ไลน์เป็นหลักหรอกวะที่ญี่ปุ่น สถานที่แรกที่เราจะไปก็คือวัดอะไรนะฮะ
วัดเซนโซจิ
วัดเซนโซจิ น่าจะเป็นวัดย่านดังของย่านอาซากุสะที่มันมีโคมไฟสีแดงๆ อากาศเย็นมากตอนนี้อยู่ประมาณกี่องศา
น่าจะสี่
น่าจะประมาณสี่องศา ซึ่งเราจะอยู่กันญี่ปุ่นทั้งหมดห้าวันยาวๆ เอาให้เบื่อไปเลย เมืองเขาน่ารักมากสะอาดมากเลยวู้ อ่ะเราเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะต้องมาศึกษาการ นั่งรถไฟด้วยเมื่อวาน เราลงที่สนามบินฮาเนดะ แล้วเราก็ยัง เพราะว่าเราดูคลิปพี่ใน YouTube ท่านหนึ่งบอกว่าถ้าจะเข้าเมืองต้องไปซื้อตั๋ว ที่ ตั๋วรถไฟฟ้าโมโนเรล ซึ่ง แล้วก็ต้องลงสถานีสุดท้ายคือ ฮามัตสึโจ แต่ พอเรามาถึงยะสถานีสุดท้ายฮามัตสึโจอ่ะ เราพี่ที่เราดูคลิปอ่ะ ไม่เขาสอนวิธีการซื้อต่อ รถไฟฟ้าเพื่อจะมานั่งเข้าย่านซากุสะซึ่งเราทำไม่เป็น เราก็เลยต้องเลือกนั่งแท็กซี่
ไม่ใช่เราตื่นเต้นเพราะว่าเราเวลาเราไม่ทันเวลาไงเพราะว่าเรารีบ
แล้วเราเราตื่นเต้น เราตื่นเต้นหมดเลยเพราะว่าเรากลัวไม่ทันเวลาเรารีบ
ใช่ที่จริงอะถ้าเรามีเวลาแป๊บเดียว
เพราะว่าครั้งแรกของเราด้วยสองคน แล้วก็ เราก็เลยนั่ง
ค่าแท็กซี่โดนมาเท่าไหร่พูดซิ
ค่าแท็กซี่โดนไปประมาณสาม
สามพันเก้าร้อยเยน
สามพันเก้าร้อยเยนซึ่งแปลเป็นเงินไทยก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทเกือบหนึ่งพัน
พันถึงพันไหม
แต่ก็ถือว่า
ก็ไม่แพงไปสมุยก็นั่นก็โดนเหมือนกัน
เออ ใช่
พันสอง
ไปเสมอ ไปทุกที่ครับมันต้องมีประสบการณ์
It's first time for us. Yeah.
แล้วก็ แต่ คนญี่ปุ่นเขาสุภาพ สุภาพมากแล้วก็ รถ สาธารณะแท็กซี่บริการเขาดีมาก คุ้มกับเงินที่เสียไปแต่วันนี้ ผมว่าเมืองญี่ปุ่นอะเนาะ สามารถเดินได้ตลอดทั้งวันเลยนะเพราะว่าอากาศมันเย็น งั้นเดี๋ยวเราขอ เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศให้ เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับไป
Bye.
เป็นโสด
โย่ตอนนี้เราก็มาถึงวัดเซนโซ กุของย่านอาซากุสะ <laughs> เซนแล้วนะ <laughs> คนเยอะมาก ดูดิ คนเยอะมาก ถ้าเราจะถ่ายรูปนี่เราคงยากแล้วเนาะ
มาต้องมาตอนเที่ยงเที่ยงเที่ยงคืนอ่ะว่าเขาไม่มา
อันนี้เรา
เข้ามา
เรามาสายแล้วด้วยไง เดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆ
ไปกินกาแฟก่อน
เข้าไปชมข้างในกันโดยนี่เรามันต้องเดินผ่านลอดซุ้มก่อน
แล้วไปกินกาแฟก่อน
ไป นี่ ไคลแม็กโคมแดง
Travel place
อืม ไม่เหงา มีกาแฟด้วยนะ
เฮ้ย
หล่อไหม หล่อแล้วผมปะ
คนข้างๆก็หล่อ
อ๋อ หล่อแบบหน้าบวมอ้วนแน่แล้ว <laughs>
อ่านไม่ออกสักอันเลย Only me know that หนาวไหม
เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศรอบๆวัด ให้เพื่อนๆดูเนาะ ไว้เจอกันสถานีต่อไป ทุกคน มีอะไรจะบอก ทุกคนมีอะไรจะบอก หิมะจะตก
แล้ว
ไม่รู้ว่ากล้อง
เรารอ
ไม่
หิมะปุยๆดีกว่า
ไม่รู้ว่ากล้องเราได้เห็นหิมะไหมแต่
ไม่รู้ไม่รู้จะปุยไหม
หิมะตกแล้ว เป็นละอองขาวๆครั้งแรกได้เห็นหิมะ แล้วเราก็
จริงสะใจจริงๆ
สถานที่แรกของเราก็
เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว
เสร็จสิ้นสมบูรณ์วัด
เซนโซจิ
วัดเซนโซจิ
เซนโซจิ Temple
ย่านอาซากุสะเดี๋ยวเราเนี่ยตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบเอ็ดโมง เราขอเราต้องไปหาอะไรกินละเราเราเริ่มหิวละ คนเยอะมาก
หาอะไรกินกันดีกว่า
ไป
อันนี้มันใส่อย่างนี้อย่างนี้เปล่า
เดี๋ยวเราก็กำลัง เรากำลังจะออกจาก ย่านของวัด ไปหา อะไรกินกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป อยู่ที่ร้านไหนเดี๋ยวเราเจอกัน บาย โอเค วันนี้เราอยู่ ที่ร้าน
โอเคร้านซาลาเปา
<laughs> วันนี้เราจะมากินซาลาเปาซูมซูมซูม มันเป็นซาลาเปาหมูครับ ร้อนมากดู อืม รสชาติจะเป็นไง อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจเขาให้อะไรมา
น่าจะเป็นอะไรไม่รู้
พริก ซอสปะ
อ่า น่าจะเป็นซอสกับซาลาเปา
แต่เราไม่กิน เราจะกินซาลาเปา
ร้านอยู่นี้นะคะ ช็อกโกแลตเคนส์คาเฟ่โตเกียว
จะกัดแล้วเด้อ
How is it เป็นไงบ้าง
อืมนุ่มมากเลยอ่ะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
อร่อยไหม
อร่อย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวหน้าปลาไหลกันต่อ
โอเค กินก่อนนะ
อันนี้เป็นออเดิร์ฟ เราต้องกลับ
ฝนตกครับทุกคน
เดี๋ยวหิมะจะมาประมาณหกโมงนะคะวันนี้
หิมะมาตอนไหนนะ
เราจะได้เห็นหิมะที่โตเกียวนะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงซัปโปโร เราก็ได้เห็นหิมะกันนะคะ ฮอกไกโด ซัปโปโร เรามาเจอหิมะกันที่โตเกียว
โอ้อากาศเย็นมาก ถือร่มละ ซื้อร่มมา
ค่าเสียหายร้อยกว่าบาท โอเคนะคะ ร่มดีสภาพดีมาก คือแบบ
ตอนนี้ฝนตก จุดหมายเราก็คือน่าจะต้องกลับที่พักก่อน
แล้วก็ไปวางแผนกันต่อว่าเราจะไปไหนกันต่ออีก
ไม่แน่ช่วงบ่ายเราอาจจะไปหาเจ้าหมาแห่งความซื่อสัตย์ของโต ของเมืองโตเกียว
น่าจะแน่ๆ หรือไม่แน่ หรือจะไปห้าแยกชิบูย่า
อ่า ที่ญี่ปุ่นที่เที่ยวเยอะมากครับ แล้วก็ น่าจะเป็นนั่นช่วงไฮแหละมั้งเนาะช่วงเนี้ยเนาะ
อืมคนเยอะมาก
เพราะว่า ผู้คนเยอะมากเลย เรายังอยู่ แถววัด ย่านอาซากุสะเหมือนเดิม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับที่พักแล้ว เพราะว่าฝนเริ่มตกหนักขึ้นแล้ว
ครบเสร็จ
เดี๋ยวเราขอเดินกลับที่พักก่อนนะครับ ไว้เจอกันช่วงบ่าย Let's go
เดี๋ยวอะเดี๋ยวจะไปยืนตรงแยกนะแล้วก็ถ่าย อู้ อากาศหนาวหิมะตกกินกาแฟเย็นใช่ มันตกต่าง
ดูหิมะตกครับ เห็นเพื่อนเห็นหิมะไหม เพื่อนๆ โตเกียว คืน นี้ของเราไปไหนไม่ได้เลยครับ โอ้หิมะตก ดู พื้นเต็มไปด้วยหิมะ อ่า หนาวมากศูนย์องศาตอนนี้ อาซากุสะโตเกียว
เดินต่อ
ไปเดินต่อ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่คะ
ค่ะนี่เวลาหกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งของญี่ปุ่นนะครับ แทนวันนี้เรา ช่วงบ่ายเราล่มเพราะว่า ดูบรรยากาศ หิมะตกหนักที่โตเกียวครับ เราดูจากพยากรณ์อากาศน่าจะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะ เราก็เลยออกมาเดินหาร้าน ร้านอาหารแถวย่านที่เราพักก็คือย่านอาซากุสะ หนักมากจริงครับโอ้ เป็นการมาในเมืองครั้งแรกแล้วก็เที่ยว โตเกียวครั้งแรกของเราถือว่าเจอหิมะ แรกอะ
ก็เดินไม่ไป เฮ้ยอันนี้คือครูก่อนนะ อันนี้ฝั่งนี้ครูก็ฝั่งนั้น เฮ้ย
หนาว
อืม ไป
พวกเราก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องใหม่อย่างพวกเรา One Road Travel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย